สวัสดีค่ะ แม่ต๊อจันทร์สว่างขอนแก่นมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต๊อเอาหน้ามาให้ดูนะคะ เมื่อวานแม่ต๊อไม่ได้อัดคลิป วันนี้เป็นวันที่ห้าของการที่แม่ต๊อแม่ต๊อเร่งรัดการผลัดเซลล์ผิว ด้วยน้ำยาพอกสดสองขวด วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ แม่ต๊อลงน้ำยาพอกสดสองขวด ตื่นเช้ามาหน้ามีอาการชมพูแดงระเรื่อเหมือนปัดแก้มเลยนะคะ แม่ต๊อผลัดเซลล์ด้วยการกำกับอาการ ให้แบบลอกแบบตื้นๆค่ะลอกแบบ สวยใสภายในห้าหรือเจ็ดวันเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่ไงคะแม่ต๊อเอาหน้ามาให้ดูนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะขุยหลุดร่วงหมดแล้ว หน้าก็จะดูดูดูกลมๆหน่อยนะคะเพราะแม่ต๊อรู้สึกว่าน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้แม่ต๊อก็ตบผงพอกดูเพื่อที่จะรู้ว่า ขุยยังมีมีไหมแต่ดูมาตบผงพอกดูแล้ว ก็ไม่มีนะคะ มีนิดหน่อยตรงนี้ค่ะ เป็นขุยที่ฟูขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะกระโดดขั้นตอนจริงๆนะคะ การผลัดเซลล์แม่ต๊อกะไว้ว่าเจ็ดวัน แต่เอาไปเอามาแค่ห้าวันขุยหมดแล้ว แล้ววันที่ยี่สิบหกแม่ต๊อก็จะเดินทาง ก็หน้าก็จะละอ่อนแล้วนะคะ <laughs> จะเดินทางเข้ากทมเข้าบริษัทจันทร์สว่างค่ะ ค่ะแม่ต๊อก็ตบผงพอกเป็นแป้ง วันนี้แม่ต๊อก็ล้างอ่าแม่ต๊ออยากบอกว่าเมื่อวานแม่ต๊อไม่ได้มาอัดคลิปจริงๆนะคะนี่ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลยพายุเข้าที่ขอนแก่นนะคะ แล้วเมื่อวานแม่ต๊อยัง ล้างหน้าพอกหน้าทุกวันเช้าเย็น แล้วแม่ต๊อก็ทา อ่าชุดประหยัดตังค์ <laughs> ชุดประหยัดชุดประหยัดตังค์นี่ก็คือจะเป็นฝ้าสูตรสองนี่มาทำให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะลูกค้าถามมาว่า ลูกค้าสามารถที่จะ ใช้ตัวรักษาเป็นครีมฝ้าสูตรสองสูตรดั้งเดิมของจันทร์สว่างได้ไหม ราคาราคาเขาไม่แรง ราคาสองร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวแม่ต๊อก็มาทำให้ดูนะคะ แต่แม่ต๊อเอาเอาเอาตัวเร่งรัดก็คือจะเอาเอาพอกสดเร่งนะคะ เร่งรัดแล้วก็ตามด้วยตัวฝ้าสูตรสองค่ะ หรือท่านจะลงสิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้าก็ได้นะคะ สิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้าก็มีอากาศมี อ่าเป็นตัวแรงกว่ากว่าฝ้าสูตรสองแม่ต๊อหยิบมาผิดนะคะ <laughs> นึกว่าหยิบฝ้าเอ็กต้ามาที่ไหนได้ หยิบไอ้สิวเอ็กต้ามา หยิบไฟเจลมา อยู่ในตู้นะคะ ก็คือสิวเอ็กต้ากับฝ้าเอ็กต้านี่จะแรงกว่าฝ้าสูตรสองจำไว้นะคะ แรงกว่าฝ้าสูตรสอง นิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ แล้วฝ้าสูตรสองก็สามารถเร่งรัดกับก็ผลัดเซลล์ได้เป็นตัวครีมตัวทา ตัวเร่งรัดของเราก็จะเป็นโคนเขียวผงเร่งหยดทิพย์นะคะ ในกรณีที่ท่านใช้เองที่บ้านเร่งรัดที่บ้านจะเป็นผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์นะคะ แต่ถ้าเร่งรัดที่สู่ความงามจะเป็นพอกสด แรงสุดเข้มข้นสุด แล้วก็จะเป็นพอกสดในรูปเจลคือเจลาตินิกนะคะ นี่คือมาทำที่ศูนย์ความงามเท่านั้น ไม่ได้เอาออกไปให้ท่านทำเองไม่ใช่นะคะ ต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมทำให้ ต้องผ่านศูนย์ความงามทำให้นะคะ อย่าลืมนะคะ แต่แต่ท่านก็สามารถสวยได้ ผลัดเซลล์เร่งรัดด้วยการลงผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์เองที่บ้านก็ได้นะคะ ทีนี้เมื่อวานแม่ตอยังลงล้างหน้าแล้วก็พอกหน้านะคะ ล้างหน้าพอกหน้าเช้าเย็น ตอนเช้าแม่ตอล้างหน้าแล้วก็พอกผงพอกนะคะผงพอกผงพอกตัวนี้ทำเป็นแป้งฝุ่นได้ด้วย พอกหน้าได้ด้วย ลดอาการก่อนสวยได้ด้วยนะคะ ส่วนตอนเย็นแม่ตอลงโคนขาวค่ะ เนี่ยอย่างนี้เย็นแล้วนี่ค่ะห้าโมงเย็นแล้วแม่ตอลง ลงโคนขาววันนี้แม่ต้อจะลงโคนขาวเสร็จ เพราะว่าขุยหลุดร่วงเร็วด้วย ขุยจากที่มันแข็งๆมันก็จะนุ่มลงนะคะ นี่ชอบมากเลยค่ะ เสร็จแล้วแม่ต้อก็เมื่อวานนะคะ เมื่อวานแม่ต้อยังทาตัวฝ้าสูตรสองอยู่เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันนี้แม่ต้อไล่ขุยด้วยชุดซีรั่มเซตเอ็กเปิดเพียวต่อเลยนะคะ วันนี้แม่ต้อทา ทาได้แล้วนะคะ ก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆเขาจะฟูขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ออร่าแล้วก็หน้านวลผ่อง แล้วขุยจะหมดไปเองนะคะ แล้วก็แม่ต้อก็จะใช้ยาวเลยค่ะ ยาวก็คือ ถึงขุยจะหมดแล้ว แต่แม่ต้อก็จะ คงใช้ยาวเลยนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดตอนเช้านะคะ แล้วก็เอ็กเปิดเพียวเนี่ยแม่ต้อใช้ประจำ คือคู่นี้แม่ต้อเนี่ยสามตัวนี้แม่ต้อไม่ขาดเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีการ ลอกอีก ผลัดเซลล์อีก ตราบใดที่แม่ต้อไม่มาเร่งรัดด้วยพอกสด หรือเจลาตินิก หรือว่าผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์หน้าก็จะไม่ได้ลอกให้เห็นนะคะ เพราะคู่นี้เซตนี้เนี่ยเขาจะปรับให้หน้ากระจ่างใส ให้แบบนวลไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการลอกให้เห็นนะคะ เป็นตัวอ่อน อ่อนๆ ซอฟต์ๆ เป็นตัวรักษาและบำรุงอยู่ด้วยกันนะคะ ผลัดเซลล์และบำรุงอยู่ด้วยกันค่ะ แม่ตอเลยชอบนะคะ แล้วก็เซตนี้จะขายดีในศูนย์ความงามมากนะคะ หลายๆท่านก็คือสวยจากการที่ เข้าคอร์สแล้วก็จบคอร์สไปแล้ว ก็สามารถที่จะเอาชุดนี้ไปใช้เป็นกิจวัตรประจำวันได้เลยนะคะ แล้วก็ไล่ขุยได้ดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ แม่ต้อเอาหน้ามาให้ดูนะคะ วันนี้จริงๆแล้วอยากมาล้างหน้าให้ทุกท่านดู แล้วก็ทาชุดรักษาให้ดูแต่คงจะไม่มีเวลาแล้วนะคะ แล้วก็แม่ต้อ อืม เห็นไหมคะ หน้าเด้งฟูชอบวันที่ห้ามากๆ วันที่สี่ที่ห้านี่แม่ต้อชอบมากเลย เห็นไหมคะ ตึงมาก นุ่ม หน้านุ่ม นุ่มข้างนอก แต่เนื้อแน่นข้างในนะคะ นี่แหละผลดีของการ ผลัดเซลล์ที่เขาเสริมสร้างคุณสมบัติเฉพาะตัวของสมุนไพรรากไม้ตัวนี้นะคะ เขาจะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ ขึ้นมาแทนที่เซลล์เก่าที่หลุดออกไปนะคะแล้วก็เสริมสร้างอิลาสตินคอลลาเจนผิวกระตุ้นอิลาสตินคอลลาเจนผิวให้ฟูให้ firm ให้แน่นให้เต่งตึง หน้าละอ่อน ในวัย หกสิบเอ็ด ปีของแม่ต๊อนะคะโกงอายุได้เลยจริงๆค่ะโอเคนะคะวันนี้ก็คงจะ จบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เพราะแม่ต๊ออยากมารายงานตัวตั้งแต่เมื่อวานแต่ เอาเป็นวันนี้เป็นเป็นวันที่ห้าก็แล้วกันนะคะแม่ต๊อเอาหน้ามาให้ดูแล้วว่าผลัดเซลล์เร่งรัด การผลัดเซลล์ผิวด้วยจันทร์สว่างสามารถกำกับอาการได้แล้วก็สวยสั่งได้นะคะท่านจะลอกแบบ ตื้นๆลอกแบบอ่อนๆ soft ๆลอกแบบไปกลางๆหรือว่าลอกแบบเข้มข้นแบบแหกโค้งได้หมดค่ะ สวยใสด้วยสมุนไพรจันทร์สว่าง ทุกๆท่านรับรองไม่ผิดหวังนะคะกับการที่ ผลัดเซลล์ด้วยธรรมชาติด้วยสมุนไพรไทยค่ะแม่ต๊อใช้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ต๊อมารายงานตัวอีกครั้งค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ